เรียกว่าเจอข่าวนี้แฟนวอลเลย์บอลหายห่วงได้เลยครับ หลังจากต้องบอกว่าการแข่งขันจบสิ้นลงไป แต่มันมีเรื่องให้ห่วงนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของเพียวอัจฉราพรและก็บีมพิมพิชยาเนี่ยต้องบอกว่าน่าห่วงมากจากภาพที่เราเห็นในการแข่งขันเนี่ยโดยมันเป็นจังหวะที่เพียวเนี่ยฮะได้มีการกระโดดตบลงไปและลูกนั้นน่ะเราได้แต้มด้วยนะฮะแต่ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนเพียวเนี่ยจะเกิดอาการบาดเจ็บ และอาการบาดเจ็บที่เราเห็นในภาพเนี่ยโหต้องบอกว่าน่าห่วงมาก น่าห่วงตรงที่ว่าเธอเนี่ย ไม่สามารถลุกขึ้นได้ฮะ ต้องใช้เป็นเหมือนเก้าอี้เหมือนว่ายกเก้าอี้รักษาพยาบาลหรือว่าเก้าอี้หมออะไรอย่างเงี้ยครับ ยกเธอเนี่ยออกมาจากสนาม และภาพหน้าตาของเธอเนี่ย คือต้องบอกว่าน่าห่วงมากกับอาการที่เกิดขึ้น งานนี้แฟนวอลเลย์ก็ลุ้นนะฮะว่าเพียวเนี่ยจะอาการเป็นอย่างไร แต่บีมพิมพิชยาเนี่ย ก็มามีอาการบาดเจ็บ ในเวลาต่อมาเหมือนกันคุณผู้ชม ก็น่าห่วงทั้งคู่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย อาการจะเป็นอย่างไรเพราะต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นมือตบคนสำคัญของทีม แม้ตัวอื่นๆตัวหลักๆเนี่ยจะทดแทนกันได้แต่ต้องบอกว่าถ้าหากนัดต่อๆไปของเราเนี่ย ขาดกำลังหลักทั้งบีมทั้งเพียวเนี่ย ต้องบอกว่ามันกระทบอย่างใหญ่หลวง ตอนแรกเนี่ยเห็นในภาพนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเหมือนจะเจ็บเข่าสำหรับเพียวนะเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บที่เข่าอะไรหรือไม่อย่างเงี้ยเพราะในภาพเนี่ยโหมันดูบาดเจ็บรุนแรงนะฮะแต่ล่าสุดนะฮะต้องบอกว่า ผู้ประกาศข่าวคนดังของช่อง7นะฮะอย่างคุณสอนสวรรค์เนี่ย ได้มีการออกมาอัปเดตฮะมีการโพสต์ Facebook เรียกว่างานนี้ฮะแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยเนี่ย เฮเลยฮะเพราะต้องบอกว่า เจ้าตัวเนี่ยได้อัปเดตนะฮะโดยคุณสอนสวรรค์เนี่ยได้โพสต์ว่า เมื่อกี้ ไปเจอน้องหมี น้องหมีเนี่ยก็คือน้องเพียว น้องบอกเป็นตะคริวค่ะไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนน้องบีมเนี่ย ก็เป็นตะคริวอากาศเย็นฝนตก นี่ฮะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นข่าวดีจริงๆเพราะต้องบอกว่าหากเพียวเนี่ยเป็นแค่ตะคริวนัดหน้าเนี่ย ได้ลงแน่นอนส่วนน้องบีมเนี่ยก็เป็นตะคริวเหมือนกันนัดหน้าก็จะมีชื่อทั้งคู่ฮะเรียกว่างานนี้ โอ้โหเป็นข่าวดีของแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทย และเป็นข่าวดีของทัพ มือตบหญิงไทยฮะเพราะต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวหลักตัวสำคัญ และงานนี้ฮะหลังจากที่คุณสอนสวรรค์เนี่ยเขาโพสต์ไปก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันจำนวนมากเพราะว่าต้องบอกว่าน้องเนี่ยเล่นดีกันมากๆในนัดแรกสามารถคว่ำแชมป์เก่าอย่างอิตาลีได้เรียกว่าเรานำข่าวดีมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบฮะหายห่วงแน่นอนสำหรับทัพวอลเลย์บอลหญิงไทยของเรานั่นเองครับ